แบมแบมพูดแล้วทำไมไม่ทำรายการแบมเฮาส์ เจ้าตัวลั่นวงการบันเทิงไม่มีความเรียลลิตี้ แคร์แค่เรื่องเงิน เลยจำใจต้องปล่อยช่อง โดยแบมแบมได้ออกมาประกาศผ่านช่อง YouTube โดยกล่าวว่า ขอลาออกจากรายการบ้านแบม เนื่องจากต้องการโฟกัสที่งานเพลง และขอส่งช่องต่อให้กับน้องใหม่มาแรง อย่างนัตตี้อนัชยา หรือนัตตี้ Kiss of Life โดยแบมแบมได้ให้เหตุผลว่าอยากโฟกัสที่งานหลักของตัวเองก่อน ซึ่งนั่นทำให้แฟนๆหลายคนเสียดายเป็นอย่างมาก และล่าสุดยองแจGOT7ก็ทำหน้าที่ที่เป็นดีเจรายการวิทยุ Idol Radio ทางช่อง MBC มานานหลายปี ก็ได้ยุติบทบาท และมีการส่งมอบหน้าที่ให้ไอดอลคนอื่นแทน นั่นทำให้แฟนคลับให้ความเห็นว่าทั้งสองกรณีมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก คือแบมแบมและยองแจเป็นผู้ที่ริเริ่มมากับรายการอยู่มานานเป็นภาพจำ เมื่อต้องการเกิดการเปลี่ยนผ่านแฟนๆก็ทำใจยาก เพราะรู้สึกว่าชื่อเสียงที่สร้างมามาจากศิลปินของตัวเอง และแฟนคลับท่านหนึ่งก็ได้แสดงความเห็นว่า เคสรายการวิทยุคล้ายเคสแบมจีบเลย ศิลปินเราสร้างมากับมือ ทุกยอดฟอลทุก engage สุดท้ายถูกส่งต่อไปยังมือคนอื่น แค่ไม่เข้าใจทำไมไม่สร้างใหม่ แฟนคลับคนหนึ่งแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ และกลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อแบมแบมมาตอบด้วยตนเองว่า เอนเตอร์เทนเมนต์ส่วนมากไม่มีเรียลลิตี้ครับ ตอนจีบก็จีบ และทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ใจเรา จนเราให้ทุกอย่าง ผมถึงขอเวลาขอพักสักครู่ เพื่อสภาพร่างกายจิตใจ เขาดันรอไม่ไหว เพราะเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้เงิน แคร์เงิน แต่ไม่แคร์เรียลลิตี้ ผมเลยปล่อยช่องครับ นี่แหละครับ Entertainment World ก็เรียกว่าตอบทุกคำถามว่าทำไมแบมจีบถึงต้องเปลี่ยนพิธีกรคนใหม่ อย่างไรก็ตามหลายคนก็เป็นกังวลเกี่ยวกับนัตตี้พิธีกรคนใหม่ว่าจะรับผลกระทบอะไรหรือไม่